ครับให้ดูตรงนี้ก็ตรงนี้ห้าสิบองศานะร้อนกว่าตรงเมื่อกี้อีกลงไปตกใจเลย โอ้ ไม่ไหว นี่ควันขึ้นแล้วนะนี่มันต้มน้ำอะ
จะมีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ
ในช่วงเวลานี้
ควันขึ้นเลยนะเห็นหรือเปล่าไม่รู้
ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง
นี่ไอ ไอน้ำระเหยขึ้น
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาอยู่นะครับ
คนก็จะตรงนี้ห้าสิบห้าองศาเมื่อกี้สี่สิบ
เข้าเยี่ยมชมกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงขอความร่วมมือนะครับ
ขึ้นอีกสิบองศานะ นี่วิวนี่ตรงนี้ก็จะ
ที่ ขอความร่วมมือตามประกาศของจังหวัดเชียงใหม่
เห็นภูเขานั่งมองภูเขานะนี่แล้วนั่งเล่นตรงนี้ได้
ขอความร่วมมือ สวมแมสนะครับล้างมือ
นะ ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขามี
รักษาอุณหภูมิด้านหน้าก่อนเข้าประตูนะครับ
มีเต็นท์ให้เช่านะ
ก็ ขอความร่วมมือสแกน
นี่นี่
คิว อาร์โค้ด
นี่น้ำพุร้อนก็อยู่ตรงนี้
นะครับ
น่ะใกล้สุดเลยเห็นไหม
นะครับไม่ว่าเป็นการ
ใกล้ที่คนก็ไปดูต้มไข่นะตรงนั้น
ป้องกัน การป้องกันที่สะดวก
มันก็จะต้มไข่เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเราจะไปต้มไข่ให้ดู
ต่าง
ผมจะให้ดูว่าต้มไข่
ที่
สุกไหม
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ
แบบไข่แนวออนเซ็นกึ่งสุกกึ่งดิบนะแต่ตรงนี้ลงไม่ไหวนะผมลงมาแล้วนะ โอ้โหร้อนอ่ะไม่ไหวไม่ไหวตรงนี้ทนไม่ไหว
กว่านะครับอยู่ที่นี่
โอ้
สามารถใช้
ยร้อน
ได้ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า
ต้มกาแฟได้เลยนี่
ของเดินทาง
มีควันขึ้นเลยนะโชยๆนะ
มานั่งนะครับ
โชยๆ
นะครับ
นี่
ขอให้น้องๆ
แต่ได้กลิ่นไอไอไอน้ำนะนั่งนี้
สวมใส่แมสตลอดเวลา
นี่ อ่าโอเคประมาณนี้นะ ให้ดูบรรยากาศว่าตรงเปลี่ยนใหญ่ที่
ใน
ขาจุ่มไม่ได้เลย
การ
นี่
ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นสุดๆนะครับ
ควันก็จะเป็นอย่างนี้
เรามีที่สุดนะครับ
อันนี้ห้าสิบห้าองศา
ก็เป็น
นะฮะตรงนี้
สำหรับการป้องกัน
นี่ตรงนี้ คนก็จะมีควันขึ้น
ในช่วงนี้นะครับ
อืม ฮ่าฮ่า
สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เป็นช่วงๆคนก็
เราก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในส่วนของการบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการอาบน้ำแร่ซึ่ง
อ่าจุ่มขา อืม
น้ำแร่ร้อนของเรานะครับมีอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าองศาด้วยกันนะครับ
นะ ตรงนี้สี่สิบห้าสี่สิบ
แต่ในในส่วนของการแช่อาบน้ำแร่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ
ประมาณนี้ อืม
น้ำร้อนแร่น้ำร้อนนะครับอยู่ประมาณที่สี่สิบห้านะครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็ลดลง อ่า
ซึ่งเราจะมีน้ำอุ่นนะครับไว้สำหรับปรับอุณหภูมิ
โอเค เดี๋ยวลองตรงนี้ดีกว่า
ให้พอดีกับร่างกายของเรานะครับ
ลองดูดิ โอเคนี่
จึงอยากเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับอากาศแบบนี้นะครับหน้าหนาวอย่างนี้นะครับ
มันจะมีควันเลยนะตรงนี้ จะนั่งจุดๆได้
ถ้าได้อาบน้ำอุ่นแล้วนะครับ
อืม
คงจะสบายเนื้อสบายตัวกันเลยทีเดียวนะครับ
แม่
ซึ่งเราก็มีแพ็กเกจบริการเหมาจ่ายนะครับ
แม่แม่นั่งแช่ขาอยู่
ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราลองตรงนี้
หนึ่งร้อยบาทครับรวมบัตรผ่านประตูนะครับแช่อาบน้ำแร่ในห้องส่วนตัวแยกชายหญิงนะครับหรือท่านที่ต้องการแช่คู่ก็ยังอยู่ใน
ลองตรงนี้สิ จุ่มได้ไหม เออโอเคนี่ขาจุ่มได้นะ
ส่วนของการบริการหนึ่งร้อยบาทนี้เหมือนกันนะครับ
โอ้เมื่อกี้จุ่มไม่ได้เลย
สามารถเล่นสระว่ายน้ำได้นะครับสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำของเราเป็นสระน้ำแร่นะครับเป็นสระว่ายน้ำที่มีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสามสิบ
ตรงนู้นตก โอเคขอบคุณที่รับชม อาทิตย์เทพครับ